ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับทั้งที่รับชมกันอยู่ในห้องซูมครับแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะก็วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็สุขสันต์วันแห่งความรักกันด้วยนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากมารับชมกันครั้งแรกนะครับถ้ารักกันก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็อย่าลืมครับสามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้หรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้นะครับหรือ กดลิงก์เปิดบัญชี ซื้อขายทองคำได้ทันทีบนรายละเอียด Facebook อ่ะขออภัยครับบนรายละเอียด YouTube ได้ทันทีนะครับ อ่ะ มาเข้าประเด็นเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับทองคำวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆในห้องมีคำถามไหมครับ ไปถามหลังไมค์ไม่เอานะ <laughs> มาสอบถามกันวันนี้ได้นะครับเพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่บอกบน ไลน์ แอดอาจจะประสบการณ์อาจจะยังไม่ถึงนะครับก็อาจจะไม่ได้แนะนำในเรื่องของ การเทรดนะครับไม่สามารถทำแทนได้นะครับ ทำแทนไม่ได้จริงๆนะครับก็เลยอาจจะมาสอบถามกันวันนี้แหละครับจริงๆก็วันนี้ได้เห็นภาพประกอบด้วยเนาะก็ดีกว่า อธิบายไปบางทีไม่เห็นภาพประกอบก็พูดยากนะครับนะก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ ทองคำต้องบอกว่า อย่างที่บอกครับสรุปเร็วๆนิดนึงว่าภาพของเดือนเนี่ย ได้เปลี่ยนแนวโน้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับรายละเอียดวันเสาร์บทวิเคราะห์วันเสาร์ที่ผ่านมาเลยนะครับกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับได้พูดถึงภาพเดือนที่ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยนเทรนด์ไปนะครับนะภาพของสัปดาห์ครับ ต้องบอกว่าภาพสัปดาห์เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าอาจจะมีการลงมาทดสอบ ดับเบิลยู หนึ่ง บ้างนะครับซึ่งจุดแนวรับต่างๆเราได้พูดคุยกันไปในเมื่อเช้านะครับสำหรับแนวรับต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวไปกันต่อนะครับต้องบอกว่าเป้าหมายถัดไปเนี่ยที่เราได้พูดคุยกันไว้เมื่อสุดสัปดาห์นะครับก็มีทั้งสองระยะนะครับ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องนะครับ เพราะว่าโชว์บนผมเขียนไม่ได้เลยครับ อ่าครับขออนุญาตปิดกล้องไปก่อนนะครับอ่ะ มาครับก็สามารถ สำหรับเป้านะครับต้องบอกว่ามีสองระยะมีตรงนี้กับตรงนี้ ที่มองเอาไว้นะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไกล มากนักสักเท่าไหร่สำหรับเป้าแรกถัดไปนะครับ แต่จริงๆผมมองว่ามีโอกาสหลุดแหละสำหรับหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับ เป็นเป้าแรกเป้าต่อไปต้องบอกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งห้านี่ผมสนใจเป้านี้มากกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสครับที่ราคาจะขึ้นมาเลยในจังหวะนี้เพื่อทดสอบเส้นเทรนที่เป็น เอ็ม เอ็น สาม กันด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปใน wave นี้กันเลยซึ่งตอนนี้ก็ผมก็ยังติดตามอยู่นะครับคิดว่าจะเป็น super sto ได้นะครับ อาการของ super sto อาการเดียวกันนะครับ ใครสงสัย super sto ไม่มีประสบการณ์หรือประสบการณ์น้อยนะครับ super sto ถ้าเกิด indicator ที่เป็น sto เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอรู้จักกันบ้างนะนอกจากใหม่จริงๆเลยเนี่ยก็จริงๆเป็น indicator ตัวหนึ่งซึ่ง ในลักษณะของ super sto เนี่ยราคามันจะยืนในโซนที่ต้องบอกว่าเป็นจุดที่เป็น overbought อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ราคาปรับตัวขึ้นไปแบบแข็งแรงมากๆนะครับจังหวะแบบนี้มักจะเรียกกันในคนที่ใช้ Indie Sto ว่า super sto นะก็คือลอยเลย overbought แบบลอยไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับนะก็คิดว่าอาการนั้นจะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าอาจจะดันราคาไปยาวๆเลยนะครับตอนนี้ต้องระวังซึ่งผมติดตามอยู่เหมือนกันนะซึ่งได้วางแนวรับจุดเปลี่ยนใดๆไว้ให้แล้วเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเราไปกันแต่ละต้านแต่ละรับกันเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างที่คาดจริงๆมันจะยืนแนวรับที่เราคาดไว้เนี่ยที่เป็นแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเดี๋ยวจะปรับตามขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดันราคาไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง มันมีโอกาสดันขึ้นไปถึงหนึ่งเก้าหนึ่งห้าในขานี้เลยนะครับขานี้นั่นหมายถึงอาจจะใช้เวลาการลากไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับประมาณสักสองสัปดาห์ ถึงสามสัปดาห์ได้ นะเพราะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับใครที่เทรดแบบสวนเทรนสวนเทรนอยู่ระวังสักนิดหนึ่งนะครับเป็นจังหวะหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันจะมีโอกาสลากแล้วลากยาวได้นะครับ ใครที่เล่นแบบจังหวะแบบ ถ้าผิดทางแล้วรอรวบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจ็บตัวได้เพราะคุณอาจจะเจออาการแบบนี้ครับอาจจะเจออาการแบบนี้แล้วไปถึงหนึ่งเก้าหนึ่งห้ากันในขา ขาถัดเนี้ยหลังจากเนี้ยเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้แต่ระวังไว้หน่อยเพราะว่าเพิ่งเป็นจุดที่เบรกมานะครับในจังหวะที่เบรกมีโอกาสไหลค่อนข้างสูง นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากทดสอบหนึ่งเก้าหนึ่งห้าแล้วเดี๋ยวอาจจะค่อยล่วงปรับฐานลงมาอีกครั้งหนึ่งจากหนึ่งเก้าหนึ่งห้าแล้วค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นระวังไว้หน่อยนะครับภาพของ day ครับที่เราพูดคุยกันเมื่อเช้านะครับที่พูดคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยต้องบอกว่า เราติดตามในส่วนนี้กันอยู่ครับแนวรับที่เป็น ดี สาม ถูกไหมที่เราตามกันอยู่อ่ะขออภัยครับตัวนี้ อ่ะเป็น D เดี๋ยวสักครู่นะครับผมมีการแก้เทรนด์นิดนึง ตอนนี้ผมขอแก้นิดนึงนะครับเดิมทีเนี่ยตรงนี้มันเป็น ดี สอง นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีการปรับเทรนลงมาด้วยนิดนึงนะครับเมื่อเมื่อช่วงบ่ายนะครับหลังจากไลฟ์ที่ผ่านมานิดนึงผมขอแก้เทรน day สักนิดนึงนะครับขอเรียกชื่อใหม่สักนิดนึงเทรนนี้ทั้งหมดคือเทรน day นะครับนะแล้วก็ล่างสุดผมขอเรียก ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ และ ดี ห้า นะครับเพราะนั้นตอนนี้เทรนเราได้ปรับกันมาแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียกชื่อใหม่แก้ชื่อใหม่ละกันนะครับก็คือ ดี สอง เดิมตอนนี้ที่ทดสอบขอเรียกมันว่า ดี สาม แล้วกันครับ ในส่วนของ ดี สาม เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่เราติดตามกันอยู่เมื่อเช้านะครับใช่ไหมว่าถ้า มันมีอาการที่เอาอยู่ลงมายืนไม่ได้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นจุด follow แล้วไล่ วันเสาร์เราได้คุยตรงนี้กันแล้วด้วยเหมือนกัน กลยุทธ์เดิมเลยครับ เพราะฉะนั้น อาการเกิด ต้องบอกว่าเห็นอาการครับ ในชั่วโมงและสี่ชั่วโมงเกิดขึ้น นะก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ เก็บของกันไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมสำหรับ member ทั้งหลายนะครับก็คิดว่าไม่มีใครตกรถนะถ้าไม่ไปดันคุยดันข้อความผมกันนะนะครับซึ่งผมเตือนอยู่บ่อยๆนะครับว่าอย่าไปดันข้อความผมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นกันนะครับเพราะนั้นจึงเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ตัดสินใจเก็บของกันเข้ามานั่นแหละนะครับเพราะนั้น แต่ถ้าเกิดราคาไปไกลกว่านี้แล้วก็ไม่ควรไล่นะครับเพราะว่าจุดตัดขาดทุนเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากนักนะครับก็ไม่ได้ไกลมากนักเพราะฉะนั้นระวังกันสักนิดหนึ่งนะก็คิดว่าเป็นจุดที่จะดันราคาต่อ มาทรงนี้ต้องบอกว่ามาทรงนี้ถ้าวันจันทร์ปิดบวกดันราคาต่อได้แล้วปิดบวกต่อต้องบอกว่าจะไปอย่างที่เราคิดครับว่าไอ้แท่งของวีคที่เราคุยกันเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสไปภาพนี้ซึ่งนั่นหมายถึงถ้าเกิดมองลงมาใน day นะครับเราอาจจะเห็นการขึ้นบวกแบบต่อเนื่อง อย่างน้อยต้องมีวันบวกครับในช่วงนี้ไม่ต่ำกว่าสามวัน นะครับดันต่อเนื่องซึ่งเราคุยกันวันเสาร์แล้วถูกไหมเพราะนั้นถ้าภาพ day วันนี้ปิดบวกมีโอกาสที่อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยดันบวกหมดเลย ก็ได้หรืออาจจะไปในลักษณะจันทร์ดันอังคารดันพุธพักสักนิดนึงแล้วก็พฤหัสดันต่อศุกร์ดันต่อนะครับใครที่ยังไม่ดูบทวิเคราะห์สัปดาห์ไปดูด้วย นะครับนะนี่คือที่เรากำลังติดตามไอ้ตัววันจันทร์อยู่ไอ้แท่งเปิดเนี่ยว่าจะเปิดมาแบบไหน นะครับซึ่งถ้าเปิดแดงอ่ะโอเคแน่นอนเดี๋ยวลงมาเล่น ดับเบิลยู หนึ่ง ย้ำย้ำย้ำกันอยู่แถวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาอันนั้นคืออีกภาพหนึ่งถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยเราถ้าเราเห็นวันจันทร์เปิดแบบเต็มเต็มแท่งนะครับมีโอกาสไหลซึ่งขา short ต้องระวังให้มาก ใครที่เล่นกลยุทธ์แบบ สวนเดี๋ยวขึ้นมาแล้วสวนขึ้นมาแล้วสวนเนี่ยผมบอกชุดเดียวนะครับมีโอกาสไปได้เหมือนกันนะครับระวังนิดนึง ก็ ต้องบอกว่า ภาพรวมยังให้ มีโอกาสไปต่อ นะครับ สำหรับในส่วนของสี่ชั่วโมง ต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นซูเปอร์ไปแล้วนะครับมันวางเทรนด์ไม่ได้ละนะครับมันวางเทรนด์ไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องไปเกาะในระดับแบบ หนึ่งชั่วโมงนะครับเติมที่จะต้องมาดูเทรนด์เทรนด์นี้ครับคิดว่าราคาตัวนี้จะลากยาวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นเทรนด์เพิ่มเติมนะครับหรือถ้าเกิดแบบใครเกาะมากกว่านั้นอาจจะต้องไปสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงไปขนาดนั้นเอาเป็นว่าภาพของผมที่มองนะครับก็เดี๋ยวเป้าหมายถัดไปเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับเป้าต้องบอกว่า สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะผ่านได้แต่อาจจะติดอย่างที่บอกว่าไอ้ช่วงวันพุธที่คิดว่าจะติดเนี่ยก็คงจะมาติดไอ้นี่แหละหนึ่งแปดแปดศูนย์นี่แหละเพราะฉะนั้นจันทร์อังคารวางเป้าขึ้นมาเนี่ย คิดว่าน่าจะมาถึงหนึ่งแปดแปดศูนย์ได้ในวันอังคารนะครับแล้วก็ช่วงสักวันอังคารอาจจะเจอ sideway ได้ขออภัยครับช่วงสักวันพุธอาจจะ sideway นะครับ ให้เกียรติให้เกียรติหนึ่งแปดแปดศูนย์สักหน่อย sideway ติดสักวันหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวระวังพฤหัสและศุกร์ไหลกันต่อ นะครับก็คิดว่าจะมาตรงนี้ถ้าถ้าไม่ถูกทุบแล้วก็ยืนมาแบบนี้แล้ววันจันทร์เปิดมาด้วยหน้าบวกแบบเนี้ย ก็คิดว่าน่าสนใจครับก็จันทร์อังคารไหลไป พุธ sideway สักนิดนึงเป็นพิธีแล้วก็พฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับเป็นพิธีแถวๆสักหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับนะก็ให้เกียรติแนวต้านหนึ่งแปดแปดศูนย์นิดหนึ่งอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับนี่คือภาพที่มองอยู่นะครับซึ่งในสี่ชั่วโมงต้องบอกว่ายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวด้วย นะครับหลังจากที่ขึ้นมา สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเดิมทีเนี่ยเราติดตามกันมาว่าเอ้ยมันยังไม่หลุดนะในส่วนของ ดับเบิลยู หนึ่ง ตรงนี้นะครับนี่คือ ดับเบิลยู หนึ่ง เดิมถูกไหมซึ่งในภาพเดิมเราก็เล่นหาจังหวะ short กันมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าเมื่อถ้าเกิดราคามันยืนมันไม่ยอมกลับหัวสักทีเนี่ยแล้วมันหลุดขึ้นมาแบบนี้มันมีโอกาสไป นะครับซึ่งหลุด ดับเบิลยู หนึ่ง มาด้วยสัปดาห์ยืนด้วยและยังไม่เห็นทรงท่าทีใดๆจากสี่ชั่วโมงเลยที่บอกว่าฉันจะพัก นะเพราะฉะนั้น ระวังสักนิดหนึ่งเดี๋ยวไปดูภาพของหนึ่งชั่วโมงสักนิดหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะหาเทรนด์ได้เจอไหมนะครับ ก็คงจะใช้เทรนด์นี้นะครับผมไม่ได้แก้มาให้ใช่ไหม ผมลืมแก้มาให้นะครับอ่ะ ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์นี้นะครับนะก็เอาเป็นว่ามันมีการล้นลงมาแล้วครับแต่ว่าเอาขึ้นมาใช้ในจังหวะตรงนี้ได้นะครับก็จุดทดสอบประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับการไล่เทรนด์หนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เทรนด์ที่ต้องบอกว่าเป็น super sto ตัวนี้แม้แต่ชั่วโมงเองก็ยังตั้งไม่ได้เพราะมันค่อนข้างที่จะชันเกินไปนะครับก็อาจจะใช้เทรนด์ชุดนี้มาก่อนนะครับจุดทดสอบประมาณนี้นะครับก็เนี่ยแหละครับ นะ ก็เห็นเป็น เทรนเดินขึ้นมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใช้เทรนเดิมประกอบไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการย่อการยกการพักตัวต่างๆนะครับมันจะมีจุดที่ต้องบอกว่า ในส่วนของเทรนนี้ด้วยนะครับถ้ามองให้ดีนะครับมันคือเทรนนี้เนี่ยมันก็คือส่วนของ ดี สาม นั่นเองนะครับส่วนของ ดี สาม ที่ตามพฤติกรรมอยู่ซึ่งหากไม่หลุด ดี สาม ลงมานะครับหากไม่หลุด ดี สาม ลงมาเนี่ยหรือจุดทดสอบตอนนี้แนวรับเอาเป็นว่าสักแถวแถวหนึ่ง แปดหกศูนย์แล้วกันนะครับรับตรงนี้นะครับ เนี่ยแถวๆนี้นะครับอ่ะหรือชุดที่ลงมาตรงเนี้ยถ้าลงมาทดสอบแถวนี้แล้วไม่หลุดนะครับก็ยังมองภาพว่ามีโอกาสซื้อกลับขึ้นมาอยู่เพราะนั้นต้องระวังกันไว้นะครับแต่ถ้าหลุดนะครับทีเนี้ยขา short อาจจะได้เฮนะครับแต่ถามว่า short แล้วไปถึงไหนผมก็มองว่าลงกลับลงมา test ลงมา test ที่ในส่วนของ ดับเบิลยู หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูพฤติกรรมการ test ดับเบิลยู หนึ่ง กันก่อนว่าไอ้ ดับเบิลยู หนึ่ง ลงมาแล้วจะรับได้ไหมลงมาแล้วยกไหมนะครับหรืออาจราคาอาจจะแบบเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่ะแล้วก็รอขามาแตะนะครับแตะ ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ take ตัวกลับมา ภาพนี้ก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าวันนี้ราคาจะยันปิดบวกแบบสวยๆเต็มแท่งเต็ม body แล้วทำ high สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ไหมถ้าทำได้ผมบอกเลยว่าระวังไหลจันทร์อังคารนะครับให้เกียรติหนึ่งแปดแปดศูนย์พักสักวันพุธสักวันหนึ่งแล้วก็พฤหัสและศุกร์ครับประเด็นอยู่วันที่เริ่มต้นวันนี้เลยนะครับขอปิดสวยๆไล่กันยาวๆเก็บยาวๆครับนะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมาอย่างที่คาดได้หรือเปล่านะแต่ก็ในภาพของ ของชั่วโมงต้องบอกว่ายังไม่เห็นสัญญาณที่ที่บอกว่าอ่อนแรงนะครับเพราะดูพฤติกรรมให้ดีหลังจากเบรกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ย่อลงมาถึงขนาดมีการ collapse หรือทับซ้อนกันของ pattern นะครับก็ต้องบอกว่ายังเป็น pattern ที่แข็งแรงอยู่นะแต่ถ้าเกิดชุดนี้ยกขึ้นมาแล้วกลับขึ้นไปไม่ได้เนี่ย นะครับแล้วถูกทุบกลับลงมาเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณของของการอ่อนแรงแหละทีนี้พออ่อนแรงแล้วจะมาเจอตรงไหนจะมาเล่นตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าพอหลุดเหมือนจะอ่อนแรงลงมาก็มาเจอเนี่ยในส่วนของ ดับเบิลยู หนึ่ง อีกนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าถ้าไปไม่ได้ worst case นะครับ worst case ก็คืออาจจะติด และเป็น sideway down นะครับในส่วนของ ดับเบิลยู หนึ่ง เท่านั้นเองนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูครับว่าคืนนี้ จะจบแบบไหน นะครับตลาดอเมริกาก็เพิ่งเปิดใช่ไหมยังเหลือเวลาอีกพอสมควรเลยครับว่าจะตีหนึ่งตีสองนะก็รอลุ้นกันยาวๆนะครับแต่ว่าใจผมเปิดแท่งมาแบบนี้เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมายังให้น้ำหนักที่จะมีโอกาสไหลกันต่อสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ เพื่อนในห้องมีคำถามไหมครับงั้นผมจะหนีลงนะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะไม่มีผมมีลงนะครับก็ขอบคุณด้วยที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามานะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากมารับชมกันครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ แล้วก็หากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำนะครับหรือเป็นคนที่เทรดทองคำอยู่แล้ว เทรด spot อยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากชอบชอบช่องของเรานะครับอยากจะสนับสนุนทีมงานก็อย่าลืมเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรากันได้นะครับนะก็ กดลิงก์สมัครจาก ในส่วนของรายละเอียดวิดีโอได้เลยนะครับหรือทักไลน์แอดเข้ามาหาเจ้าหน้าที่กันก็ได้นะครับนะก็ หรือหากใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยในกลุ่มกับเราแบบนี้นะครับในซูมนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับลิงก์ได้ทิ้งไว้ให้ที่รายละเอียดเช่นกันนะครับก็ในช่วงค่ำๆแบบนี้เวลาสามทุ่มแบบนี้ผมก็จะส่งลิงก์สำหรับเข้าห้องซูมเพื่อที่จะได้มาพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้า ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณตุลด้วยครับสำหรับคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ